ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนลัคนาอยู่มีนกุศราชนิรินทร์มีบุญใช่ชั่วเมื่อหน้าเป็นชู้ชู้เมียน่ากลัวเมียงามกว่าผัวมักนิราชคราดครานะคะก็เป็นพระนิพนธ์ของกรมพระสมเด็จปรมานุชิตชิโนรสนะคะก็เมื่อสักครู่ได้คุยถึงอิทธิพลของดาวพระฤหัสบดีดาวพระเสาร์และก็ดาวพระราหูซึ่งเมื่อสักครู่ได้ ค้างไว้อยู่นิดนึงอาจารย์ดาวพระราหูอาจารย์ต่อเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ พระราหูจะค้นทรัพย์นะคะ ของคนลัคนาราศีมีนไปจนถึงวันที่นะคะ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการเงินการทองท่านบริหารจัดการให้ดีนะคะ
ค่ะ
แต่ด้วยความเป็นไปของดวงดาวค่ะ บางครั้งเนี่ยเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
นะคะ แต่จุดที่ดีนะคะ โชคยังดีนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าโชคดีมากที่ดาวพระพฤหัสบดีดาวประจำตัวเนี่ยมีความเข้มแข็งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องงานก็ดีก็คือเรียกว่ามีเงินมาให้จ่ายนั่นเอง
ค่ะ
ขอเพียงแต่ว่าอย่าเรียกว่าลุ่มหลงโดนหลอกหรือโลภในเรื่องการเงินการทอง
อย่าลืมตัว ค่ะ ค่ะ
จะเสียหายได้
ค่ะ
นะคะ อดทนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม หกหก นะคะ
ค่ะ
และท่านจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะอาจารย์
เอ่อเรียกว่าอย่าหลงอย่าลืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะสามารถ
อย่าโลภอย่าหลง
เอ่ออย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภ
อย่าลืมอย่าโลภนะคะ ค่ะ
ถ้าโลภหรือว่าหลงมัวเมามากเนี่ย โลภมากลาภมักหาย
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นให้เรียกว่าไม่ประมาท
ใช่ค่ะ
มีสติเข้าไว้ทุกเมื่อแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ เรียกว่าไม่เสียหาย
ไม่เสียหาย บางท่านเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับ
อ่า
การค้าเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
หรือออนไลน์นะคะหรือทำงานกับผู้มีอิทธิพลก็คือมีดาวพระราหูอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยยังไงก็ได้เงิน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ถึงแม้ว่าจะมาจากวินาศก็ต้องจ่ายไป แต่ก็มีเงินเข้ามาให้จ่ายอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ เออนะคะอาจารย์นวันก็ได้บอกไปแล้วนะคะชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะท่านมีท่านก็ใช้นะคะมีแล้วก็ใช้มีแล้วก็ใช้
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้ามีแล้วเก็บ เก็บไม่อยู่แน่นอน
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เพราะฉะนั้นใช้สิ่งที่ดีมีประโยชน์นะคะก็
ใช่ค่ะ
ใช้ซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ
อา
รีโนเวทบ้านจะได้เรียกว่าถูกโฉลกถูกดวงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีรายจ่ายนะคะก็จ่ายไป
ได้มีรายจ่ายนะคะแล้วก็ได้ใช้จ่ายสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นชิ้นเป็นอัน
นะคะ ใช่ค่ะ
ใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะช่วงนี้ดาวพระราหูอยู่ภพ กดุมภะเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทด้วย
เป็นพินทุบาท
เพราะฉะนั้นใช้เงินไปเลยนะคะมีมาท่านก็ใช้ไปเลยใช้เต็มที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้ที่ชิ้นใหญ่ๆเลย
บางท่านก็ซื้อของเพื่อหน้าตา
เออรักษาหน้ารักษาตาเออเพราะฉะนั้นใช้ไปเลยตอนนี้เชียร์นะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช้ไปเลยนะคะใช่ค่ะ
เชียร์ให้ใช้มีแล้วก็ใช้แล้วเดี๋ยวก็มาใหม่เดี๋ยวก็เงินก็มาหาท่านอีกนะคะถ้า
ค่ะ ค่ะ
มีแล้วก็ใช้มีแล้วก็ใช้นะคะแล้วก็เงินเดี๋ยวก็จะมาอีกรับประกันเลยนะคะปีนี้เนี่ยของท่านเนี่ยเป็นปีเงินปีทอง
ค่ะ ค่ะ
ดาวพฤหัสก็ให้คุณนะคะมีเงินก็ใช้ไปนะคะการงานก็มั่นคงขึ้น
ให้คุณ ค่ะ
สำหรับท่านที่ตอนนี้ก็เรียกว่า บางท่านอาจารย์บอกว่าตอนนี้ดวงไม่ดีเลยประมาณนี้ ก็ให้รอนิดหนึ่ง
ให้รอนิดนึงค่ะ
เออ ทำอะไรก็ตามท่านมีสตินะคะมีสติแล้วก็สามารถ ก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างดีนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูเราไปตอนที่ดาวพระมฤตยู
อย่างดี ค่ะ
ทายภัยอาเพศทายมฤตยูมฤตยูเป็นดาวเรียกว่าดาวเอ่อเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
เป็นดาวแห่งภัยอาเพศนะคะเป็นดาวแห่งภัยเชื้อโรคนะคะเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ชอบสิ่งเก่าๆนะคะชอบปฏิวัตินะคะ
ค่ะ
อะไรที่เก่าๆเนี่ยล้างหมดนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นจุดที่เป็นจุดกำเนิดใหม่ๆนะคะเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ ดาวพระมฤตยูเนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพตนุนะคะไอ้ขออภัยกับภพวินาศ
ค่ะ
ตอนนี้โคจรมาสถิตที่ภพที่สามคือภพสัชชะนะคะ
ค่ะ
วินาศมาสัชชะอาจารย์
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้
ค่ะ วินาศนะคะ ความเสียหายนะคะ ที่ไกลนะคะ
ค่ะ
เอ่อ เข้าพบศาสตร์ชะ ศาสตร์ชะนี่เป็นเรียกว่าสังคมการเดินทางการติดต่อนะคะ
ค่ะ
เอ่อ พี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เดินทาง
ค่ะ
นะคะ ติดต่อนะคะ บาง บางท่านเนี่ยได้เข้าสังคมใหม่ๆ
ค่ะ
นะคะ บางท่านเนี่ยออกจากสังคมเดิมๆนะคะแล้วก็เข้ากลุ่มใหม่ๆ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยอาจจะมีการเดินทางแบบเขาเรียกว่าอาจจะ
ไม่คาดคิด
แบบไม่คาดคิดทั้งใกล้และไกล บางท่านเนี่ยอยู่ๆก็ต้องไปต่างประเทศ
ค่ะ เออ
นะคะ ในช่วงนี้นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องการเข้าสังคมนะคะให้ดีด้วยนะคะ เนื่องจากพระมฤตยูเองเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าเป็นดาวแห่งภัยเชื้อโรค
ค่ะ
นะคะ บาง บางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ สุขภาพของเพื่อนๆคนใกล้ชิดพี่น้องเพื่อนฝูง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ การสื่อสารระวังจะผิดพลาด
ค่ะ
นะคะ เครื่องมือสื่อสารต่างๆอาจจะเกิดปัญหา หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเสียเงินใช้จ่ายไปเกี่ยวกับการสื่อสารเครื่องมือสื่อสาร
เครื่องมือสื่อสาร ค่ะ
ก็ได้ อันนี้ก็เป็นจุดที่ดี
อ่า ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ซ่อม
ซ่อม
เออซ่อมนะคะซ่อมได้ <laughs> ต้องร้องเพลง
เปลี่ยนแปลงนะคะอัปเกรดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเดินทางนะคะเรียกว่าการเดินทางระมัดระวังในเรื่องการเดินทางด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะ บางท่านหลงทาง
ค่ะ
นะคะ บางท่านก็ต้องซ่อมรถ
เออ
นะ ภพสหัชชะเนี่ยเรียกว่าการเดินทางก็ยังหมายถึง
ค่ะ
ยานพาหนะได้อีกด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ แล้วก็ในระยะเวลาเจ็ดปีนี้ที่ดาวพระมฤตยูโคจรสถิตที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพสัชชะของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะก็เกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารการเข้าสังคมนี่ตอนนี้ก็จะก็เรียกว่าโดดเด่น
โดดเด่นนะคะ
โดดเด่นแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย
แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ค่ะ
สอง สองอย่างสองทางคือด้าน ด้านไม่ดีต้องระมัดระวังให้มากเนื่องจากพระมฤตยูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์
ด้าน ค่ะ ค่ะ
นะคะ
จะมีสิ่งไม่คาดคิด
แล้วก็มาจากเจ้าเรือนวินาศด้วยใช่ค่ะ
ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
อาจจะทะเลาะกับคนในสังคมนะคะ
อ๋อ
เพื่อนบ้าน ภพสหชานี่เรียกว่าเพื่อนบ้านได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะ
รั้วบ้านติดกัน
ระมัดระวังให้ดีอ่า ใช่ค่ะ
เพื่อนบ้านหมู่บ้านเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ในสังคมต่างๆนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะอาจจะไม่ถูกอกถูกใจอาจจะทะเลาะวิวาทกันได้เนื่องจากมาจากภพวินาศ
ใช่ค่ะ
วินาศมาสัชชะก็ต้องระมัดระวังถ้าเราระมัดระวังแล้วนะคะก็เรียกว่า เราไม่ประมาทก็จะ ไม่มีสิ่งที่ จะมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะคะ
ใช่ค่ะ
บางครั้งไปพูดแบบเขาเรียกว่าไม่เข้าหู หรือทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจเนี่ยมีปัญหาได้
มีปัญหานะคะ
เพราะฉะนั้นให้ใช้สติทุกสิ่งทุกอย่างสตินี่สำคัญที่สุดนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีสติเข้าไว้เจ็ดปีนี้นะคะที่ดาวพระมฤตยูโคจรสถิตที่ภพสัชชะคือการติดต่อการสื่อสารการเข้าสังคมเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
เจ็ดปี ค่ะ เป็นพิเศษ แล้วก็มีจุดอีกนิดนึง
แล้วก็ อ่า
ปีนี้พระพฤหัสบดี เอ่อ พระมฤตยูนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าจะโคจรวิปริต
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าพักข้ามราศีด้วย
ค่ะ
นะคะ เอ่อ เข้าไปที่ภพกระดุมพระของคนลัคนาราศีมีนอีกครั้งนะคะอาจารย์
ค่ะ
ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม
ค่ะ
นะคะ เริ่มถอยหลังเนี่ยตั้งแต่ สิบหก กันยายนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดินหน้า สิบเก้า มกราคม แล้วก็ยกเข้าภพศาสตร์ช้าอีกครั้ง แปดมีนาคม
ค่ะ
หกหก
ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นจุดที่ดาวมฤตยูโคจรวิปริตนะคะ
ต้อง อ๋อ ช่วงนั้นวิปริตก็ต้องระมัดระวัง
ใช่ค่ะ
ใช้สติอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูอาจารย์ตอนนี้เรายังมีเรียกว่าผลิตภัณฑ์ดีๆจากทางสถานีมีอะไรบ้างคะอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ เอ่อ พี ที ไอ นะคะ ฉลองครบ สามสิบห้า ปีนะคะ รับทันทีโปรโมชั่นนะคะ สองต่อทั้งลดทั้งแถม ซื้อเครื่องดื่มโปร หนึ่งร้อยห้าสิบ ครบทุกๆ สอง สองลังลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีเครื่องดื่มโปร หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบ ขวด ซื้อเครื่องดื่มโปรไวต้าครบทุกๆ สองลังลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีเครื่องดื่มโปรไวต้า สิบ ขวด ซื้อน้ำยาล้างจาน Easy Clean กลิ่นใดก็ได้ หนึ่ง ขวด ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรี น้ำยาบ้วนปากสูตรมิ้นท์ขนาด หนึ่งร้อย มิล หนึ่ง ขวด ซื้อไมโครนอกโซลูชันขนาด หก ลิตร หนึ่ง ถัง ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีไมโครนอกโซลูชันขนาด สามร้อยห้าสิบ มิล สอง ขวด ซื้อ ที พี ไอ Green Alkaline Wash หนึ่ง ขวด ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีสบู่เหลวล้างมือแปรงตองมารีโรสกลิ่นบลอสซัม หนึ่ง ขวด ซื้อซอยบูสเตอร์ หนึ่ง กระปุก ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรี ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดถ้ำค้างคาว หนึ่ง กระปุก ซื้อน้ำยาบ้วนปากขนาด ห้าร้อย มิล สูตรมิ้นท์และสูตรขิง ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีสบู่อาบน้ำแปรงตองมารีโรส กลิ่นลิลลี่ หนึ่ง ขวด ซื้อน้ำยาล้างจาน Easy Clean สอง ขวด ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีสบู่เหลวล้างมือแปรงตองมารีโรส กลิ่นฟาบูลัส หนึ่ง ขวด ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนใจสั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ Poline Facebook ที พี ไอ Poline ไลน์ at ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee ร้าน ที พี ไอ รักสุขภาพ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา โปรโมชั่น สอง ต่อทั้งลดทั้งแถมเฉพาะช่องทางนี้เท่านั้นค่ะ
ค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากทางสถานี
อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆ ใช่ค่ะ
เรียกว่าโปรโมชั่นหลายต่อ
หลายต่อ
ก็ต้องรีบนะคะติดต่อตามเบอร์ได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตามที่ อาจารย์ดาวันได้ให้ให้ไว้เมื่อสักครู่นะคะค่ะเราไปต่อกันที่
ค่ะ
ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะเมื่อสักครู่ได้คุยถึงอิทธิพลของดาวพระมฤตยูนะคะซึ่งอยู่ภพสัชชะแล้วก็ยังมีดาวอีกองค์น่าสนใจนะคะดาวนี้เป็นเทพแห่งสงครามนะคะ
ค่ะ
เป็นดาวพระอังคาร
ค่ะ
ทายกล้าแข็งขยันให้ทายพระอังคารนะคะพระอังคารเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระภพที่สองและก็เจ้าเรือนสุภภพที่เก้าตอนนี้โคจรสถิตที่ภพที่สามเรียกว่าภพสัชชะอาจารย์
ค่ะ
น่าสนใจมากยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ขณะนี้ดาวการเงินเขาเรียกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะคะ
ค่ะ
ดาวการเงินของท่านณขณะนี้นะคะ โคจรอยู่ที่ภพสัชชะนะคะ ก็คือ เอ่อท่านนะคะได้รับการติดต่อในเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้นะคะมาตรฐานเรียกว่าแม้ว่าจะเป็นปรเกษตร
ค่ะ ค่ะ
นะ แต่ก็ยังมีจุดที่ดีก็คือเป็นราชาโชค
ค่ะ
นะ ปรเกษตรนี่ก็หมายถึงว่า เอ่อต้องทำเพื่อคนอื่นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ได้โชคด้วย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ยังมาอีกหนึ่งเจ้าเรือนด้วยก็คือเจ้าเรือนสุภะ เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องการเงินการทองก็ถูกใช้จ่ายไป
ค่ะ
นะ อาจจะเกี่ยวข้องกับ สุภะก็การเดินทางไกลนะคะ
ค่ะ
การติดต่อการเดินทางนะคะการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้จ่ายภายในบ้านในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ได้เงินได้โชคนะคะเพียงแต่ว่านะคะพระอังคารเนี่ยไปร่วมกับพระมฤตยู
ค่ะ ค่ะ
นะคะ บางครั้งก็จ่ายแบบไม่คาดคิดด้วยเช่นกันนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอ่อเรียกว่ารอนะคะ
ค่ะ
ดาวพระอังคารเนี่ยยกนะคะออกจากราศีพฤษภนะคะอาจารย์
ค่ะ
สาม ตุลาคมนะคะ
ค่ะ
ก็จะพ้นจากดาวพระมฤตยูไปอยู่ภพที่สี่
ค่ะ ค่ะ
นะคะอาจารย์
อ่าแล้วก็ตอนนี้ที่ดาวที่น่าสนใจอีกองค์ก็ดาวที่เป็นคู่มิตรกับดาวพระอังคารคือดาวพระ
พระศุกร์ค่ะ
อ่าดาวพระศุกร์นี่มาจากภพสัชชะภพที่สามแล้วก็ภพวรณะภพที่แปดคือภพแห่งความตายภพการแปรสภาพนะคะตอนนี้โคจรมา สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎซึ่งเป็นภพดี ภพสุเรียกว่าภพปุตตะอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะเรายังมีเวลาอีกนิดนึง
ค่ะ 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 พระศุกร์นะคะมาจากเจ้าเรือน มรณะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เจ้าเรือนสาชะด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในจุดนะคะที่มาตรฐานโดดเด่นเป็นราชาโชคนะคะเพราะฉะนั้นสาชะมาปุตตะนะคะได้ติดต่อได้ร่วมงานได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้โชคนะคะ
ค่ะ
ดีมากนะคะจุดนี้นะคะเป็นดาวสุภเคราะห์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มรณะมาปุตตะนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะเรียกว่า อาจจะต้องใช้จ่ายกับการลงทุนเหมือนกันมรณะมาปุตตะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับบุตรบริวาร
ค่ะ
ด้วยดาวศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งโชคลาภการเงินในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณนะคะด้วยโดดเด่นด้วยมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
บางท่านช่วงนี้เสี่ยงโชค
ได้ลาภ
ได้ลาภ
เออได้ลาภจาก
นะคะภพปุตตะนี้เป็นภพแห่งการเสี่ยง
อ่า ได้ลาภจากของเสียเสียหายหาย
ใช่ค่ะ
ได้ลาภจากคนตาย
ได้ลาภจากการซื้อเลขมงคลต่างๆด้วยนะคะ
เออค่ะ
ได้ลาภจากบุตรหลานและบริวาร
ค่ะ เออ
ให้โชคด้วย
เออบุตรหลานให้โชคให้ลาภนะ
แล้วก็ดีในเรื่องความรัก
ค่ะ
นะคะ
เออช่วงนี้เนื่องจากเป็น เรียกว่าเป็นราชาโชคนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ราชาโชคก็อุชชาวิลาสราชโชคฉลุกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองช่วงนี้ความรักก็เรียกว่าก็โอเคอยู่อาจารย์
โอเคอยู่
มาจากที่ไกลด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ
พระศุกร์จะให้ผลดีถึงแค่วันที่สองกันยา
ค่ะ
นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพระศุกร์ก็จะเข้าภพอริแล้วค่ะอาจารย์นะคะ
อ่าช่วงนี้ถ้าจะขอเงินแฟนได้ไหมคะ
ช่วงนี้ได้
อ่ารีบขอเลยนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะเนื่องจากขณะนี้เนี่ยดาวพระพุธก็เป็นเกษตรด้วยนะคะ
อ่า อ่าแล้วพระพระพุธตอนนี้หมดเวลาเสียดายจังเลยอาจารย์นะคะอาจารย์ฝากนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ก็คนลัคนาราศีมีนนะคะ
หมดเวลา
ต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีดวงดาวที่โคจรพักถอยหลังบ้างนะคะ
ค่ะ
แต่อยู่อยู่ในจุดที่ดีนะคะดีต่อเนื่องไปอีกหลายปีเลย
ค่ะ
เป็นจุดที่พลิกฟื้นใหม่ของคนลัคนาราศีมีน
ค่ะ
เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีในชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ในรอบ สิบสอง ปีค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็รีบเริ่มลงมือทำเลยนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลานะคะอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลและก็ดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ขอขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะและก็ขอกราบคุณท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้านะคะวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ